ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด โดยพันตำรวจเอกเบญจพลรอดสวัสดิ์ ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน จึงขอแนะนำการปฏิบัติ แปด ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง เว้นระยะห่างทางสังคมเมื่อต้องออกนอกเคหสถาน โดยเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร สอง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องออกนอกเคหสถาน สาม ระมัดระวังการสัมผัสใบหน้า โดยเฉพาะบริเวณดวงตา จมูก และปาก สัมผัสใบหน้า เฉพาะเมื่อคุณมั่นใจว่าได้ล้างมืออย่างสะอาดแล้วเท่านั้น สี่ ระมัดระวังการสัมผัสสิ่งของต่างๆ เช่น ลูกบิดประตู ราวบันได แก้วน้ำ หรือโทรศัพท์มือถือ ห้า ล้างมือให้สะอาดเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบ วินาที ตามคำแนะนำของสาธารณสุข เจ็ด ขั้นตอน ถูฝ่ามือทั้งสองข้าง หลังมือ นิ้วมือ เล็บมือ ซอกมือ หัวแม่มือ และข้อมือ หก พกเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วย เมื่อคุณต้องออกนอกเคหสถาน เจ็ด ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและสแกนไทยชนะ เมื่อคุณต้องเข้าใช้สถานที่ต่างๆ และข้อที่ แปด ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด ขอแนะนำสำหรับผู้ที่ต้องการแจ้งที่พักอาศัยคนต่างด้าว หรือแจ้งการอยู่ในราชอาณาจักรเกินกว่า เก้าสิบ วัน สามารถแจ้งได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ตราดอิมมิเกรชั่น ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อิมมิเกรชั่น ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ចូលរួមសហការទាំងអស់គ្នា ទាមក គ្រាចប់ថ្ងៃពីគ្នា រៀនដោយឲ្យបានញឹកញាប់ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตราด สวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้าน หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อยหนึ่งเมตร ด้วยความปรารถนาดีจากตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด สวัสดีครับ
Oh, let me.